สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่ 5 นะครับใน EP นี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวข้องกับการที่ 1 ลักษณะนั้นมีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างในการควบคุมนะครับก็จะประกอบไปด้วย 2 อย่างคือ multiple allele และ poly gene นะครับเนาะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลย สำหรับ multiple allele นะครับเราต้องให้นักเรียนเข้าใจก่อนว่าคำว่า multi แปลว่าอะไรฉะนั้นแวะนิดนึงนะครับมีอยู่ 2 คำที่เราต้องรู้จักตอนนี้คือคำว่า poly กับ multi สองคำนี้ poly กับ multi นี่คืออะไรนะครับถ้าครูอธิบายง่ายๆคือ poly หมายถึงอย่างนี้ครับวุบวุบวุบ แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็น multi จะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับครูต้องให้พวกเรามารู้จักกับ2คำนี้ก่อนนะครับคือคำว่า poly กับ multi นะครับ poly หมายถึงยังไงนะครับก็คือหมายถึงลักษณะคือเหมือนลูกชิ้นเนี่ยต่อกัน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 เรื่อยๆไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับส่วนคำว่า multi เนี่ยจะเป็นลักษณะของวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยต่อกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสองคำนี้มีความหมายที่แตกต่างกันแต่หมายถึงเยอะๆทั้งคู่เลยอ่ะใครพอจะมองออกบ้างว่ามันเหมือนและคล้ายกันอย่างไร เหมือนก็คือมันมีเยอะใช่ไหมแต่ poly เป็นยังไงครับ poly คือจะมีลักษณะเหมือนกันเท่านั้นใช่ไหมครับนะเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยแล้วต่อกันเป็นสายยาวๆเราเรียกว่า poly แต่ถ้า multi เนี่ยคือจะมีความแตกต่างกันในสายสายเดียวใช่ไหมครับเนาะโอเคไหมฮะฉะนั้นยกตัวอย่างให้เข้าใจมากที่สุดก็คืออะไรพวกโพลีแซคคารายที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวต่อกัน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 ยาวๆยาวๆยาวๆซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเหมือนกันหมดเลยนะครับส่วนคำว่า multi คืออะไรยกตัวอย่างง่ายที่สุดคือมัลติมีเดียนะครับมัลติมีเดียคืออะไรภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมก็จะมีแสงสีเสียงใช่ไหมครับแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวในสื่อมัลติมีเดียต่างๆเช่นทีวีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะอ่ะ ฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจรากศัพท์ของสองคำนี้แล้วพอเรากลับมาเรียนปุ๊บ multiple allele เราจะแปลว่าได้อย่างไรนะฮะก็จะเป็นอะไร multi แปลว่า ยังไงลูก มากใช่ไหม multi แปลว่ามาก allele ก็คือ allele เลยเนาะตรงตัวเลยฉะนั้น multiple allele หมายความว่ายังไงมีมากกว่า 2 ในการควบคุม 1 ลักษณะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะควบคุมก็คือจะเป็นแอลลีนเด่นใช่ไหมครับกับแอลลีนด้อยควบคุมลักษณะต่างๆใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันมีแอลลีนเด่นอยู่ 2 ลักษณะก็คือจะเป็น I ใหญ่ A แล้วก็ I ใหญ่ B แบบนี้ซึ่งมันมีกี่ตัวควบคุมลักษณะเดียว 3 ตัวใช่ไหมครับแอลลีน3ตัวเลยที่มาควบคุมลักษณะของหมู่เลือด ซึ่งหมู่เลือดที่เรากำลังจะพูดถึงนี้คือระบบหมู่เลือดแบบ ABO นะครับหมู่เลือดแบบ ABO นะครับ ABO แตกต่างกันยังไงอ่ะเรามาดูกันนิดหนึ่งแวะมาดูกันนิดหนึ่งนะครับหมู่เลือด A มีแอนติเจน A แอนติบอดี B หมู่เลือด B มีแอนติเจน B มีแอนติบอดี A ส่วนหมู่เลือด AB มีทั้งแอนติเจน A และแอนติเจน B แต่ไม่มีแอนติบอดีใช่ไหมครับส่วน หมู่เลือด O ไม่มีแอนติเจนแต่มีแอนติบอดีทั้ง2แบบนั่นก็คือ A กับ B เลยนะครับคราวนี้อธิบายให้นักเรียนเข้าใจง่ายที่สุดแอนติเจนคือสิ่งที่แสดงออกหมายถึงสิ่งที่แสดงว่าเป็นตัวเองใช่ไหมครับส่วนแอนติบอดีคือสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับแอนติเจนถ้าเกิดว่าแอนติเจนกับแอนติบอดีมันตรงกันเช่นหมู่แอนติเจน A กับแอนติบอดี A เจอกันแบบนี้ฟึบเข้าคู่กันได้อย่างนี้มันก็จะเกิดการทำลายการเกิดขึ้นนะครับก็เป็นดังภาพข้างล่างใช่ไหมครับเมื่อแอนติเจน A เจอกับแอนติบอดี A สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เลือดจะเกิดการถูกทำลายนั่นเองนะครับเนาะอันนี้คือความรู้พื้นฐานแต่คราวนี้พอมาเข้าสู่พันธุศาสตร์ปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจว่ามันคือ multiple allele ใช่ไหมครับซึ่งมันจะควบคุมด้วย3 allele นั่นเองเนาะก็คือมี allele 3ตัวคือ I ใหญ่ A I ใหญ่ B แล้วก็ I เล็กนะครับนะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะจีโนไทป์ตัวนี้ครูเขียนตรงนี้แล้วเรียบร้อยโอเคไหมครับ แต่ครูมั่นใจว่านักเรียนก็จะงงๆอ่ะลองเขียนทับลงไปนะครับ หมู่เลือด A จะมีลักษณะอยู่2แบบคือ I ใหญ่ A I ใหญ่ A กับ I ใหญ่ A I เล็ก หมู่เลือด B คือ I ใหญ่ B I ใหญ่ B หรือ I ใหญ่ B I เล็ก หมู่เลือด AB คือ I ใหญ่ A I ใหญ่ B และหมู่เลือด O คือ I เล็ก I เล็กแบบนี้ ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย อ่ะถ้าทันนะครับเรามาอธิบายง่ายๆ นักเรียนเรียนเงื่อนไขของแมนเดลมาหมดแล้วใช่ไหมเงื่อนไขการผสมทางพันธุศาสตร์มาหมดแล้วนะครับเนาะคราวนี้เรามาดูกันอันนี้เป็น complete dominant ถูกไหมซึ่ง I ใหญ่ข่ม I เล็กได้แต่ I ใหญ่นี้เป็นแบบไหน type A ถูกต้องไหมครับ อันที่2คือ I ใหญ่ B สามารถข่ม I เล็กได้ก็เป็น complete dominant แต่พอมาเป็น AB ปุ๊บนี่เงื่อนไขไหนครับเงื่อนไขไหนอ่ะต่อมา ถูกต้องครับก็คืออะไรลูก codominance ใช่ไหมครับ codominance นั่นเองใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือเบื้องต้นของการทำความเข้าใจเงื่อนไขนี้ ถ้าเราเข้าใจเงื่อนไข3เงื่อนไขแล้วเรามาเรียน multiple allele ก็จะง่ายขึ้นคราวนี้เรามาพูดถึงกรณีตัวอย่างเช่นสมมุติว่า พ่อ เป็นมีหมู่เลือด A แท้ แม่มีหมู่เลือด B แท้ ถ้าคำว่าแท้หมายความว่า homozygous ใช่ไหมครับฉะนั้น homozygous นี่คือจะต้องมีลักษณะเป็นยังไงเหมือนกันฉะนั้นก็จะได้เป็น I ใหญ่ A I ใหญ่ A กับ I ใหญ่ B I ใหญ่ B แกมมีตที่เขาสร้างมาหรือเซลล์สืบพันธุ์ที่เขาสร้างมาคืออะไรครับก็จะเป็น I ใหญ่ A กับ I ใหญ่ B ลูกของสองคนนี้มีโอกาสเป็นแบบไหนครับก็คือ I ใหญ่ A I ใหญ่ B ฟีโนไทป์ของเขาคือ หมู่เลือด A B พ่อหมู่เลือด A แม่หมู่เลือด B แท้แบบนี้นะครับโอเคไหมคิดเหมือนกันเลยสังเกตดูวิธีการผสมกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เหมือนกันทุกประการเลยคราวนี้ครูถามเล่นๆครูถามเล่นๆถ้าหมู่เลือด A แต่งงานกับคนหมู่เลือด O ลูกมีโอกาสเป็นหมู่เลือดใดได้บ้าง ถ้าเกิดว่าพ่อหมู่เลือด A แม่หมู่เลือด O ลูกมีโอกาสเกิด โลหิตแบบใดได้บ้างอ่ะเรามาลองดูซิ เมื่อกี้นี่ครูบอกว่ายังไงนะ พ่อ A แม่ O ถูกต้องไหมครับคราวนี้ A เนี่ยมันเป็นได้ทั้งสองแบบเลยก็คือเป็น A ใช่ไหมเป็นจีโนไทป์ได้2แบบเลยก็คือได้ทั้ง I ใหญ่ I ใหญ่ A I ใหญ่ A กับ I ใหญ่ A I เล็กแบบนี้ ส่วนแม่เนี่ยมีได้แค่แบบเดียวคืออะไรลูกคือแบบ I เล็ก I เล็กถูกต้องไหม คราวนี้เราจะเอาตัวไหนมาคิดถ้าเราดูแบบเผินๆเนี่ยเราคอสกันมาเต็มที่แล้วเราก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยผสมกับตัวนี้ยังไงก็ได้หมู่เลือด A ใช่หรือไม่ ฉะนั้นมันได้แค่หมู่เลือดเดียวแต่คราวนี้เขาบอกว่าได้หมู่เลือดใดบ้างฉะนั้นเราต้องเอาความหลากหลายที่สุดมาคิดฉะนั้นเราจะตัดตัวนี้ออกไป ก็จะเอาแค่ตัวนี้มาคิดนะครับก็จะได้เป็นอะไรลูกก็จะแยกเป็นเซลล์สืบพันธุ์ก็ได้เป็น I ใหญ่ A กับ I เล็กใช่ไหมครับผสมกับ I เล็กฉะนั้นลูกออกมาจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่2ลักษณะก็คือ I ใหญ่ A I เล็กแล้วก็ I เล็ก I เล็กฟีโนไทป์ของเขาคืออะไรลูก ฟีโนไทป์ของเขาคือ A กับ O โอเคไหมนี่คือเงื่อนไขที่เป็นไปได้ของเขานะครับ โอเคเนาะ คราวนี้ครูถามครับครูถาม ถ้าเกิดว่ากรณี พ่อ เป็น A แม่หมู่เลือด B ลูก มีโอกาส O หรือไม่ ลองคิดสิ พ่อเป็น A แม่เป็น B ลูกมีโอกาสเป็น O หรือไม่ให้เวลาคิดนะครับ3นาทีไป อ่ะใครคิดได้แล้วนะครับกลับมานะครับอ่ะมาดูกันนะครับถ้าคิดก็คือเป็นแบบไหนมีโอกาสเป็นแค่กรณีเดียวคือถ้าพ่อเป็น I ใหญ่ A I เล็กใช่ไหมและแม่เป็น I ใหญ่ B I เล็กอย่างนี้ใช่ไหมครับ เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อกับแม่คือจะเป็นยังไง ก็จะเป็น I ใหญ่ A กับ I เล็กแล้วก็ I ใหญ่ B กับ I เล็กอย่างนี้ใช่หรือไม่ เมื่อผสมกันเหมือนเดิมเลยหน้าจับกับหน้าเป็นอะไรลูก I ใหญ่ A I ใหญ่ B ใช่ไหมต่อไปหน้าจับกับหลังหน้าจับกับหลังได้เป็น I ใหญ่ A I เล็กนะครับและต่อไปหลังจับกับหน้า หลังจับกับหน้าเป็น I ใหญ่ B I เล็กต่อไป หลังจับกับหลังเป็นอะไรลูก I เล็ก I เล็กฉะนั้น ฟีโนไทป์ที่แสดงออกมาปุ๊บนี่ก็มีได้ทั้ง4หมู่เลือดถูกต้องไหมก็จะมีหมู่เลือดอะไรบ้าง1คือ A B 2คือ A 3คือ B และ4คือ O ฉะนั้นมีโอกาสเกิดลูกไหม มีโอกาสเกิดลูกเป็น O หรือไม่ ถูกต้องครับ มีโอกาสเกิดลูกเป็น O แต่ว่าต้องเป็นกรณีเดียวคือพ่อเป็น heterozygous และแม่ก็เป็น heterozygous ถ้าในกรณีหมู่เลือด AB นะครับโอเคไหมฉะนั้นไม่ต้องไปสืบนะลูกนะว่า พ่อเราเป็น A แม่เราเป็น B แล้วเราเป็น O เฮ้ยเราเป็นลูกคนข้างบ้านหรือเปล่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับเรามีความรู้แล้วเราก็สามารถ cross ได้แล้วก็สันนิษฐานไปเลยว่าพ่อมีลักษณะเป็นจีโนไทป์แบบ heterozygous และแม่มีจีโนไทป์แบบ heterozygous เช่นเดียวกันโอเคไหมครับ เรื่องนี้พอจะเข้าใจไหมเอ่ย ฉะนั้นการควบคุมหนึ่งลักษณะเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือการที่นักเรียนสรุปตัวนี้ได้นะครับเนาะก็จะมีทั้งหมดกี่เงื่อนไขเลยสังเกตก็จะมี1คือ codominant 2คืออะไรลูก complete dominant ใช่ไหมครับและก็อันนี้คือ homozygous recessive โอเคไหมครับเนาะนี่คือเบื้องต้นโอเคไหมครับ งั้นไปต่อเรื่องต่อไปเลยนะทางนี้เรื่องต่อไปครับ Poly gene Poly gene คืออะไร poly แปลว่ามากๆแต่เหมือนกันฉะนั้นคำตอบของมันคืออะไรลูก poly gene คือ ยีนหลายๆยีนควบคุมเพียงแค่หนึ่งลักษณะ ยีนหลายๆยีนควบคุมเพียงแค่หนึ่งลักษณะเช่น เราให้ R เนี่ย R ใหญ่เนี่ยควบคุมลักษณะสีแดง R ใหญ่นะ เท่ากับแดง R เล็กเท่ากับ R เล็กเท่ากับ ขาว ฉะนั้นจากที่นักเรียนดูตรงนี้ถามว่ามันมีกี่คู่ยีน มันมีกี่ยีนเกี่ยวข้อง นับเลยมี 1 2 3 ถูกต้องไหม มี R1 R2 และก็ R3 ทั้งสองข้างเลย แสดงว่ามันมีเกี่ยวข้องอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 ยีนที่ควบคุมลักษณะสีแดงถูกต้องไหมครับเนาะอ่ะคราวนี้เมื่อลักษณะสีแดงแท้ สีแดงแท้ผสมกับสีขาวแท้โอเคไหมครับ สีแดงแท้บวกสีขาวแท้ปุ๊บสิ่งที่ได้คือจะเป็นสีชมพู Poly gene คือจะได้เป็นสีชมพู เอ๊ะเงื่อนไขไหนนะ ถูกต้องครับ incomplete dominant นั่นเองนะครับ ก็คือการข่มไม่สมบูรณ์ นักเรียนสังเกตดูครับ อันเนี้ยมันมี R ใหญ่อยู่ 6 ตัวใช่ไหม R ใหญ่อยู่ 6 ตัว อันนี้มันมี R เล็กอยู่ 6 ตัวเช่นเดียวกัน แต่พอมาผสมกันปุ๊บจะมี R ใหญ่อยู่ 3 ตัว และก็ R เล็กอยู่ 3 ตัวใช่ไหมครับ มันก็แสดงออกมาแค่ครึ่งหนึ่งโอเคไหมมันแสดงออกมาเพียงแค่ครึ่งหนึ่ง พอแสดงออกมาครึ่งหนึ่งปุ๊บเราอยากรู้ว่าสีแดงหายไปไหนเราทำยังไงนะ เอา F1 คูณกับ F1 ใช่ไหม สิ่งที่เราคอสมาได้เราก็จะได้ตาราง 64 อ่ะแบบนี้8คูณ8เป็น 64 ใช่ไหมครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ จุดสีดำคือลักษณะแอลลีนเด่น จุดสีขาวคือลักษณะแอลลีนด้อย ถ้านักเรียนดูตรงนี้นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าไม่มีจุดสีดำเลยจะเป็นสีขาว ถ้ามีจุดสีดำทั้งหมดจะเป็นสีแดง และถ้ามีจุดสีดำ มากเท่าไหร่ก็ตาม ก็คือมีแอลลีนเด่นมากเท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะแสดงสีเข้มขึ้นเท่านั้น ถูกต้องไหมฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าอันนี้แดงอันนี้ขาว เพราะมันยังมีสีชมพู สีแดงเลือด แล้วก็สีแดงไอ้สีชมพูอ่อนอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมครับ มันยังมีอะไรอีกเล็กๆน้อยๆซึ่งเราไม่สามารถแยกได้ชัดเจน เหมือนกับหมู่เลือด เพราะว่าหมู่เลือดเนี่ยแสดงออกมาก็คือจะแสดงออกมาเป็นเลยคือ A B A แล้วก็ B แล้วก็ O ถูกต้องไหมจะแสดงออกมาชัดเจนเลย แต่พอเป็นลักษณะของ Poly gene ปุ๊บมันจะแสดงออกมาไม่ชัดเจนนะครับงั้นเราก็เลยเอาสิ่งที่ได้เนี่ยมาเทียบสีกัน และจัดเป็นค่าเชิงสถิติครับพอจัดเป็นค่าเชิงสถิติปุ๊บเราจะได้กราฟระฆังคว่ำแบบนี้ เราจะได้กราฟระฆังคว่ำแบบนี้ มีลักษณะเด่นอยู่1ใน 64 และมีลักษณะด้อยอยู่1ใน 64 และสิ่งที่มีมากที่สุดคืออะไรครับ ลักษณะสีชมพูเพราะเป็นลักษณะกึ่งกลาง จะมีทั้งหมดอยู่ 20 ส่วน 64 สังเกตไหม และมันก็จะเป็นอย่างนี้ระฆังคว่ำ อะไรที่มีแดงมากๆ ก็คือมีแอลลีนเด่นมากๆ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าไหนมีแอลลีนเด่นน้อยก็จะอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองทำเป็นสถิติได้ มันจึงเป็นที่มาของการเรียนรู้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ การเรียกครับ การเรียก Multiple allele กับ Poly gene มีความแตกต่างกันคือ Multiple allele จะแสดงออกชัดเจนว่าเป็นแบบไหนตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับ ก็คือเป็นหมู่เลือด A เป็นหมู่เลือด B เป็นหมู่เลือด AB เป็นหมู่เลือด O ตั้งแต่เกิดเลย ไม่มีใครที่เป็นหมู่เลือด A แล้วโตขึ้นมาเป็นหมู่เลือด O ถูกไหมเพราะมันถูกกำหนดด้วยพันธุกรรม ในขณะเดียวกันถ้าเป็น Poly gene เนี่ยมันถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดเหมือนกันลูก แต่ว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบกับคนในตารางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตารางนี้ปุ๊บนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสีเนี่ยสีผิวเนี่ยอันนี้ของสีผิวของคนนะครับนะ สีผิวของคนเนี่ยก็จะมีคล้ำกับสว่างใช่ไหมครับ จะมีคล้ำกับสว่าง และสิ่งที่สำคัญคือเราเนี่ยไม่ได้มีผิวคล้ำตลอดทั้งชีวิต ถูกต้องไหมมันเป็นอิทธิพลของยีนก็จริงแต่ว่าอิทธิพลภายนอกก็มีผลกับมันเช่นเดียวกัน ฉะนั้นบางคนอาจจะมีผิวคล้ำเพราะตากแดดมาก บางคนอาจจะมีผิวขาวเพราะว่าไม่โดนแดดเลย อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับ เราก็เลยเข้ามาสู่การจำแนกอยู่ 2 ลักษณะข้อมูลแบบนี้ นั่นคือหน้านี้ครับ ลักษณะทางพันธุกรรมมีอยู่ 2 รูปแบบนั่นคือการแปรผันต่อเนื่อง และแปรผันไม่ต่อเนื่อง การแปรผันต่อเนื่องหมายความว่ายังไงการแปรผันต่อเนื่องหมายความว่าเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ โอเคไหมครับ เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเช่นอะไรเช่นสีผิวเป็นต้นใช่ไหมครับ ไหนล่ะ เช่นสีผิวของคนสีผมความสูงความฉลาด ความสามารถในการผลิตอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมครับนี่คือลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแปรผันไม่ต่อเนื่องแปรผันไม่ต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแปรผันไม่ต่อเนื่องนี่คือมีหรือไม่มี keyword คือมีหรือไม่มี ตั้งแต่เกิดเช่นลักษณะตาชั้นเดียวตาสองชั้นใช่ไหมครับตาชั้นเดียวเนี่ยเรามีปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บตาสองชั้นวันต่อไปตาสามชั้นวันต่อไปตาสี่ชั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะมีลักษณะตาชั้นเดียวหรือตาสองชั้นเนี่ยชัดเจนตั้งแต่เกิดเลยนะครับเราเรียกว่าลักษณะแปรผันไม่ต่อเนื่องก็คือมีก็มีไม่มีก็คือไม่มีเช่นอะไรบ้างเช่นการห่อลิ้นได้การห่อลิ้นไม่ได้มีลักยิ้มไม่มีลักยิ้มอย่างนี้เป็นต้นนะครับจำนวนหนังตานะครับนะ สังเกตไหมแถวนี้นะครับนะมีติ่งหูไม่มีติ่งหูนะครับนี่คือลักษณะแปรผันไม่ต่อเนื่องคราวนี้ย้อนกลับมาที่ปริมาณการแปรผันแบบต่อเนื่องลักษณะที่แปรผันต่อเนื่องเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่สามารถจำแนกได้ซ้ายหรือขวาใช่ไหมแต่เราจะทำเป็นค่าสถิติฉะนั้นมันมีข้อมูลจำนวนมากเราก็เลยเรียกว่าลักษณะเชิงปริมาณส่วนลักษณะทางพันธุกรรมที่แปรผันไม่ต่อเนื่องเนี่ยเราจะเด่นชัดเลยว่าเป็นซ้ายหรือเป็นขวามีหรือไม่มีก็จะเป็นลักษณะเชิงคุณภาพโอเคไหมครับ ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้นะครับ มันจะไปต่อได้ แต่ครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนให้เข้าใจมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูใหม่อีกครั้งและค่อยๆทำความเข้าใจไปเอาละครับต่อมานะครับเป็นการผสมแบบต่างๆนะครับการผสมเพื่อทดสอบแบบต่างๆคราวนี้พูดถึงการผสมเพื่อทดสอบเนี่ยแสดงว่ามันมีการเกี่ยวข้องกับการทดสอบใช่ไหม ทดสอบ แสดงว่ามันต้องทำให้เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับเหมือนกับเราสอบเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเราได้ความรู้มีความรู้เท่าไหร่ใช่ไหมการผสมเพื่อทดสอบก็คืออยากรู้ว่าสิ่งที่มีอยู่เป็นยังไงโอเคไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้คือการผสมเพื่อทดสอบเนี่ยมีหลายแบบมากเลยโอเคไหมครับเริ่มจากอันแรกนะครับคือ Backcross Backcross หรือการผสมย้อนกลับหมายความว่ายังไงหมายความว่า เอาไปผสมย้อนกับพ่อแม่ลูกเอาลูกไปผสมกับพ่อแม่ แต่มักจะใช้ในพืชนะครับการผสมย้อนกลับเนี่ยจะเป็นการรักษาลักษณะดีไว้ไม่ให้หายไปจากสายพันธุ์ยกตัวอย่างเช่นถ้าพ่อเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ แม่เป็น A เล็ก A เล็กแบบเนี้ยแสดงว่าสร้างแกมีตออกมาจะได้เป็น A ใหญ่กับ A เล็กแล้วลูกออกมาก็จะได้เป็นอะไรลูก A ใหญ่กับ A เล็กใช่ไหมครับคราวนี้เราต้องการเอาลักษณะเด่นเนี่ยคงไว้เราก็เอาลักษณะตัวนี้มาผสมกับ พ่อใช่ไหมมันก็จะได้ออกมาเป็นกรณีไหนก็จะมีก็ A ใหญ่ A ใหญ่ผสมกับ A ใหญ่ A เล็กลูกออกมาก็จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กถูกต้องไหม ใช่ไหมครับฉะนั้นมันก็จะมีแต่ลักษณะเก็บไว้ลักษณะเด่นเก็บไว้ส่วนใหญ่แล้วนะครับมันคือการอนุรักษ์สายพันธุ์อนุรักษ์สายพันธุ์มักจะใช้กับพืชนะครับเนาะไม่นิยมใช้กับสัตว์ถามว่าทำในสัตว์ได้ไหมได้เช่นการผสมย้อนกลับของวัวสายพันธุ์เลือดผสมเราต้องการเลือดสายพันธุ์แท้แล้วก็ย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนกลับไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะอ่ะต่อไปครับการผสมเพื่อทดสอบครับการผสมเพื่อทดสอบเนี่ยคืออะไรการผสมเพื่อทดสอบคือเราอยากรู้ว่าตัวอย่างที่เรามีเนี่ยมีลักษณะอย่างไรแต่สิ่งสำคัญคือการผสมเพื่อทดสอบเนี่ยเราจะต้องเอาไปผสมกับสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรารู้คืออะไรลักษณะด้อยแท้ถูกต้องไหม ลักษณะด้อยแท้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นลักษณะด้อยเนี่ย ยังไงก็เป็นลักษณะแท้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับสมมุติถ้าเป็นกรณี A ใหญ่บาร์แล้วก็ผสมกับลักษณะด้อยแท้ใช่ไหมก็คือ A เล็ก A เล็กแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะสิ่งที่ได้คืออะไรลูกออกมาถ้าลูกออกมาเป็น ลักษณะเด่นบาร์แบบนี้ เด่นบาร์แบบนี้นะก็คือเป็นลักษณะเด่นอย่างเดียวฟีโนไทป์ออกมาเป็นเด่นอย่างเดียวเด่น นักเรียนก็สันนิษฐานได้เลยว่า A เนี้ยมาจากนี่ และ A เนี้ย มาจากนี่แน่นอนใช่ไหมฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้องมี A เหมือนกันใช่หรือไม่เพราะว่ามันมีแค่อัตราส่วนคือ1:0ใช่ไหมครับก็คือเด่นเท่านั้นเด่นเท่านั้นนะครับ จะเป็นกรณีนี้ แต่ถ้าเกิดว่าตัวอย่างที่เรามีเนี่ยเป็นลักษณะ นี้ A ใหญ่บาร์ A เล็ก A เล็กแบบนี้ แล้วลูกออกมาเนี่ยเป็น เด่น ต่อด้อย แบบนี้ สิ่งที่เรารู้คืออะไร ด้อยเนี่ยมันจะต้องมาจากฝั่งนี้1อันใช่ไหมและก็ต้องมาจากฝั่งนี้อีก1อันถูกต้องไหมแสดงว่า A เนี่ยที่เป็นลักษณะเด่นเนี่ยน่าจะเป็นแบบ heterozygous นั่นเองโอเคไหมครับนี่คือการผสมเพื่อทดสอบโอเคไหม อัตราส่วนคืออะไรนะ1ต่อ1ฉะนั้นอัตราส่วนนี้ก็ถ้าจำได้ก็อยากให้จำนะครับอันนี้อยากให้จำไว้นิดนึงนะครับเนาะหรือถ้าจำไม่ได้ก็สามารถคอร์สได้นั่นเองแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับการผสมเพื่อทดสอบเนี่ยก็คือจะเป็นการเอาไปผสมกับด้อยแท้ใช่ไหมครับเมื่อผสมกับด้อยแท้เนี่ยเราก็จะทำให้รู้ว่าตัวอย่างที่เรามีเนี่ยเป็นลักษณะ homozygous หรือ heterozygous นั่นเองโอเคไหมครับต่อไปครับ self cross self แปลว่าตัวเองใช่ไหม self แปลว่าตัวเอง cross ก็คือการผสมฉะนั้นผสมด้วยตัวเองหรือผสมกับตัวเองก็คืออะไรเช่น กรณี A ใหญ่บาร์แบบนี้ผสมกับ A ใหญ่บาร์แบบนี้แล้วลูกออกมาเป็นอะไรลูกเด่น ต่อด้อย3ต่อ1เด่นต่อด้อยคืออะไร A ใหญ่บาร์ใช่ไหมต่อ A เล็ก A เล็กใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแสดงว่าทั้งสองตัวนี้ต้องมีอะไรลูก A เล็กทั้งคู่ใช่ไหมถึงจะแสดงลักษณะด้อยได้ก็เป็น A เล็ก A เล็กแบบนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างที่เรามีก็คือเป็น heterozygous นั่นเองแต่ถ้า self cross ปุ๊บแล้วสมมุติว่าเป็นกรณีนี้ก็คือ A ใหญ่คูณ กับ A ใหญ่ธรรมดาเนี่ยเด่นกับเด่นเนี่ยคูณกันเนี่ยและลูกออกมาเป็นเด่นเท่านั้นเนี่ย เป็นเด่นเท่านั้นเนี่ยแสดงว่าเขาน่าจะเป็นพันธุ์แท้ใช่ไหมก็คือได้แค่ลักษณะเดียวก็คือลักษณะเด่นทั้งหมดในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะด้อยก็จะได้ด้อยออกมาเหมือนกันก็คือได้ออกมาเป็นด้อยทั้งหมดเหมือนกัน มีความเหมือนและความแตกต่างกันนิดนึงนะครับมีความเหมือนและความแตกต่างกันนิดนึง self cross เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ในการผสมเพื่อทดสอบได้ด้วยเพราะว่าเราจะได้พิสูจน์ไงว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยเป็นพันธุ์แท้หรือพันทางถ้าเป็นพันทางเนี่ยอัตราส่วนมันก็จะออกมาชัดเจนคืออะไรลูก3ต่อ1ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพันธุ์แท้แน่ๆก็คืออะไรจะเป็นเด่นทั้งหมดหรือด้อยทั้งหมดนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับครูอยากให้ย้อนกลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็สำหรับเนื้อหาเรื่องพันธุศาสตร์เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับม.3 เนี่ยแล้วก็ม.ปลายเนี่ยก็จะจบลงเพียงเท่านี้ต่อไปนะครับ EP ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคทางพันธุกรรมนะครับเนาะไว้เรียนกันใหม่นะครับ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ 5อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครูพี่แน็กด้วยนะคะติ๊ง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  ฝากแฟนเพจครูพี่แน็กด้วยนะ บ๊ายบาย